สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูปูนะคะ กับเด็กๆชั้นป.3 นะคะจำกันได้ไหมคะ คนเดิมนะคะ ครูปูคนสวยคนเดิมนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของประเภทของงานประดิษฐ์นะคะ จะอยู่ในหน่วยการเรียนที่ 5 นะคะ ในเรื่องของงานประดิษฐ์นะคะ และในส่วนของประเภทของงานประดิษฐ์นี้นะคะครูเคยสอนมาแล้วนะคะ ตั้งแต่นักเรียนอยู่ชั้นป.1 นะคะจำกันได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะไปทบทวนบทเรียนให้นะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ เรามาดูกันก่อนสิคะว่า เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในระดับชั้นป.3 เรื่องงานประดิษฐ์นี้มีเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องประเภทของงานประดิษฐ์ วัสดุในท้องถิ่น เครื่องมือวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในงานประดิษฐ์ กระบวนการของงานประดิษฐ์ การประดิษฐ์ของใช้ในโอกาสต่างๆ โดยใช้วัสดุในท้องถิ่น ประโยชน์ของการประดิษฐ์ของใช้ในโอกาสต่างๆ โดยใช้วัสดุในท้องถิ่น นี่ก็จะเป็นเนื้อหาที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ ในหน่วยการเรียนที่ 5 เรื่องของงานประดิษฐ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องแรกกันก่อนนะคะ ก็คือเรื่องของประเภทของงานประดิษฐ์ค่ะก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของประเภทของงานประดิษฐ์นะคะ เรามาดูในเรื่องของงานประดิษฐ์ก่อนนะคะว่าคืออะไรนะคะ งานประดิษฐ์เป็นการนำวัสดุหรือเศษวัสดุในท้องถิ่นมาทำเป็นของเล่นนะคะ เป็นสิ่งของเครื่องใช้ใหม่ๆนะคะ เช่นของเล่นของใช้ หรือนำมาตกแต่งสิ่งของเพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็น่าสนใจนะคะ โดยทั่วไปแล้วงานประดิษฐ์จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทใหญ่ๆนะคะ ประเภทแรกก็จะเป็นของเล่น 2 ก็คือของใช้ 3 ก็คือของประดับตกแต่งนั่นเองค่ะ เราไปดูกันสิคะว่า 3 ประเภทนี้ใช้ทำอะไรกันบ้างค่ะ งานประดิษฐ์ประเภทแรกก็จะเป็นของเล่นนะคะ ของเล่นก็จะเป็นสิ่งของที่ ให้ความสนุกสนานกับผู้เล่นนะคะ แล้วก็ให้ความเพลิดเพลินนะคะ เมื่อเราเล่น ช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์หรือว่า ช่วยพัฒนาทางด้านสติปัญญานั่นเองนะคะ แล้วก็เมื่อเราเล่นของเล่นนะคะ ก็จะช่วยพัฒนาทางด้านกล้ามเนื้อและการเคลื่อนไหวของเราได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเด็กๆ เมื่อเราเล่น เราก็ควรที่จะรู้ว่าช่วยพัฒนาทางด้านใดบ้างนะคะ จำดีๆนะคะ ของเล่นช่วยพัฒนาทางด้านกล้ามเนื้อนะคะ ของเล่นช่วยพัฒนาทางด้านสติปัญญานะคะ ก็เล่นให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินด้วยนะคะ ประเภทที่2ก็คือของใช้นะคะ ของใช้ก็เป็นสิ่งของที่ เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เมื่อเรา ประดิษฐ์ของใช้ขึ้นมาใช่ไหมคะ เราก็ต้องนำมาใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะ ในส่วนของประเภทที่3ก็คือของตกแต่งนั่นเองค่ะ ของตกแต่งเป็นสิ่งของที่ใช้ประดับตกแต่งให้สวยงามนะคะ ไม่ว่าจะประดับตกแต่งเสื้อผ้า ร่างกาย หรือว่าประดับตกแต่งอาคารสถานที่ต่างๆให้เกิดความสวยงามค่ะ เรามาดูประเภทที่1กันนะคะ ของเล่น ของเล่นบอกแล้วนะคะ เป็นสิ่งของที่ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ แล้วก็ช่วยพัฒนาทางด้านสติปัญญา หรือว่าความคิดสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ แล้วก็พัฒนากล้ามเนื้อและการเคลื่อนไหวนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ กังหันลมนะคะ กังหันลมนักเรียนเคยเห็นไหมคะ ก็จะให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ เมื่อเรา นำมาเล่นนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ ต่อมาค่ะ ตัวอย่างนะคะก็คือรถจากขวดพลาสติก ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ขวดพลาสติกสามารถนำมาประดิษฐ์เป็น รถเพื่อนำมาเล่นได้นะคะ หรือว่าจะนำมาประดิษฐ์ เป็นของเล่นชนิดอื่นๆก็ได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของตัวอย่างต่อมาก็คือโทรศัพท์ กระป๋องนะคะ ก็คือกระป๋องนมนะคะ นมข้นนะคะ หรือว่านมสดก็ได้นะคะ โทรศัพท์ กระป๋องนะคะ เมื่อเราเล่นแล้วก็จะให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ ดังนั้นการประดิษฐ์โทรศัพท์กระป๋องนะคะ ก็ช่วยให้เราสนุกสนานเพลิดเพลินเมื่อเราเล่นนะคะ นักเรียนถ้าไม่มีกระป๋องนมนะคะ เราสามารถนำแก้วกระดาษมาประดิษฐ์เป็นโทรศัพท์ก็ได้นะคะ ก็คือโทรศัพท์ของเล่นนั่นเองค่ะ นักเรียนรู้จักไหมคะ ภาพนี้คือภาพของอะไรนะคะ คิดดูสิคะ รู้หรือไม่นะคะ ภาพอะไรเอ่ย คำตอบก็คือ ว่าวกระดาษนั่นเองนะคะ ว่าวกระดาษนี้นะคะ ถ้าใครเล่นก็จะให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ แล้วก็พัฒนาการเคลื่อนไหวนะคะ เราก็จะเคลื่อนไหวโดยการวิ่งใช่ไหมคะ วิ่ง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  แล้วก็ว่าวก็จะเป็นยังไงคะ ลอยขึ้นบนอากาศใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องดูด้วยนะคะว่าช่วงนั้นลมดีไหมนะคะ ถ้าไม่มีลมนะคะ ว่าวก็จะตกลงมานะคะ ก็เมื่อเราวิ่งนะคะ หรือว่าเราเล่นว่าวนะคะ ก็จะเป็นการพัฒนาการเคลื่อนไหวของเราจากการวิ่งนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของว่าวกระดาษให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินค่ะ มาดูตัวอย่างต่อมานะคะ ก็คือหน้ากากกระดาษนะคะ พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของเราได้อย่างไร ก็คือเมื่อเราคิดที่จะประดิษฐ์หน้ากากใช่ไหมคะ เราก็คิดสิคะว่าเราจะประดิษฐ์หน้ากากเป็นรูปอะไรใช่ไหมคะ ตกแต่งอย่างไรให้เกิดความสวยงามนะคะ นี่ก็จะเป็นการใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเรานะคะ แต่เมื่อประดิษฐ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาเล่นใช่ไหมคะ เมื่อเราเล่นก็จะทำให้เราเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินใช่ไหมคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของหน้ากากกระดาษเป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นของใช้นะคะ เรามาดูสิคะ ครูได้บอกไปแล้วนะคะว่าเมื่อเราประดิษฐ์ของใช้นะคะ เราก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ตัวอย่างซอกกรรไกรที่เย็บจากผ้านะคะ ก็เอาไว้ใส่กรรไกรใช่ไหมคะ เป็นของใช้นะคะ แต่ว่าเราจะ ทำอย่างไรหรือจะออกแบบอย่างไร ให้ของใช้ของเรานั้นใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็มีความสวยงามใช้งานได้จริงใช่ไหมคะ ก็เป็นการใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเรานะคะ และในส่วนของต่อมาค่ะ พัดจากกระดาษนะคะ เมื่อเราประดิษฐ์พัดจากกระดาษนะคะ เป็นการช่วยคลายร้อนนะคะ เวลาที่เราใช้พัดกระดาษนะคะ พัดกระดาษจึงเป็นของใช้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็นกล่องใส่ของจากกระดาษนะคะ ใช้เก็บอุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ หรือว่าใช้เก็บสิ่งของอื่นๆก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่า กล่องที่นำมาประดิษฐ์นั้น กล่องเล็กหรือว่ากล่องใหญ่นะคะ แล้วก็ดูในส่วนของสิ่งของที่จะนำมาเก็บด้วยนะคะ จะต้องสมดุลกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระป๋องออมสินจากขวดนมนะคะ ก็ใช้เก็บเงิน แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ขวดนมอย่างเดียวนะคะ เราสามารถใช้ขวดอย่างอื่นก็ได้ เช่น ขวดน้ำพลาสติกค่ะ งานประดิษฐ์ประเภทต่อมาก็คือของตกแต่งนะคะ บอกแล้ว ของตกแต่งก็คือสิ่งของที่ใช้ประดับตกแต่งให้เกิดความสวยงามนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะตกแต่งเสื้อผ้าร่างกาย หรือว่าอาคารสถานที่ก็ได้ค่ะ ตัวอย่างนะคะ เข็มกลัดจากเกล็ดปลานะคะ ใช้ประดับตกแต่งเสื้อผ้าของเราเองนะคะ นี่จะเป็นตัวอย่างนะคะ เข็มกลัดจากเกล็ดปลานะคะ ทำเป็นรูปดอกไม้ก็ได้ค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ ก็คือต่างหูจากกะลามะพร้าวนะคะ ใช้เป็นเครื่องประดับนะคะ ก็จะเกิดความสวยงามเห็นไหมคะ นักเรียนก็คิดประดิษฐ์ขึ้นมาใช่ไหมคะ แต่ว่าเราก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเราหรือว่าของผู้ประดิษฐ์นั่นเองค่ะ ถ้าเราประดิษฐ์เองนะคะ ก็คือความคิดสร้างสรรค์ของตัวเราเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างอะไรก็ตามนะคะ ก็ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ และต่อมาค่ะ ดอกไม้ประดิษฐ์จากกระดาษย่น ใช้ตกแต่งบ้านนะคะ ก็คือนำมาใส่แจกันนะคะ อาจจะนำไปวางไว้บนโต๊ะทำงาน หรือว่าบนโต๊ะรับแขกก็ได้นะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงามนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะก็จะเป็นเครื่องแขวนจากเปลือกหอยนะคะใช้ตกแต่งบ้านนะคะหรือว่าหน้าต่างประตูก็ได้นะคะ เมื่อลมพัดมาก็จะเกิดเสียงใช่ไหมคะ ดังนั้น จึงนำมาตกแต่งบ้านได้ด้วยนะคะในส่วนของ สัตหีบของเราใช่ไหมคะติดกับทะเลดังนั้นจึงมีเปลือกหอยเยอะนะคะ เราก็สามารถที่จะนำมาประดิษฐ์เป็น เครื่องแขวนนะคะเครื่องแขวนแล้วก็สามารถที่จะนำมาประดิษฐ์เป็นตุ๊กตานะคะจากเปลือกหอยได้ด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นค่ะ ในส่วนของการทำงานประดิษฐ์นั้นนะคะจะต้องทำตามกระบวนการงานประดิษฐ์ด้วยนะคะกระบวนการงานประดิษฐ์มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ 1. กำหนดปัญหาและความต้องการนะคะก็คือคิดว่าเราต้องการอะไรนะคะ เช่น อากาศร้อนใช่ไหมคะเมื่ออากาศร้อนเราก็ต้องการให้ตัวเรานั้นเย็นใช่ไหมคะเราจะทำอย่างไรล่ะ ก็ลองคิดดูนะคะคิดออกคิดออกคิดออก นะคะครูก็จะยกตัวอย่างเป็นเราต้องการประดิษฐ์พัดกระดาษนะคะเมื่อเราต้องการพัดกระดาษแล้วนะคะเราจะไปดูกระบวนการที่2ก็คือ อะไรเอ่ยนะคะเราไปดูกันค่ะ กระบวนการที่2นะคะเมื่อสักครู่ครูได้ค้างไว้เพื่อให้นักเรียนได้คิดว่ากระบวนการที่2คืออะไรนะคะคำตอบก็คือรวบรวมข้อมูลนะคะข้อมูลของอะไรล่ะก็คือข้อมูลของที่เราจะประดิษฐ์นั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นของเล่นของใช้ของตกแต่งนะคะเราจะประดิษฐ์เป็นอะไรเราก็รวบรวมข้อมูลมานะคะเมื่อสักครู่ครูบอกว่าประดิษฐ์พัดกระดาษใช่ไหมคะดังนั้นเราก็รวบรวมข้อมูลสิคะว่าพัดกระดาษนั้นมีคนเคยทำมาก่อนหรือไม่นะคะมีลักษณะอย่างไรใช้วัสดุอะไรทำนะคะมีวิธีการทำอย่างไรนะคะเมื่อเรารวบรวมข้อมูลเสร็จแล้วเราก็คัดเลือกข้อมูลของเราสิคะว่าเราจะทำอย่างไรล่ะรูปแบบอย่างไรล่ะนะคะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น การลงมือสร้างนะคะ เมื่อเรารวบรวมข้อมูลเสร็จนะคะ เราก็ลงมือสร้างเลยค่ะ ก็คือการร่างภาพ 2 มิติหรือ 3 มิตินะคะ ถ้าเป็น 2 มิติก็จะมองเห็นด้านกว้างกับด้านยาว แต่ถ้าเป็น 3 มิติก็จะมองเห็นด้านกว้าง ด้านยาว ด้านลึก หรือว่าความสูงนั่นเองนะคะ ในส่วนของงานประดิษฐ์เราจะต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์ด้วยนะคะ แล้วก็ลงมือปฏิบัติหรือว่าลงมือทำจนสำเร็จนั่นเองค่ะ และกระบวนการสุดท้ายก็คือการประเมินผลนะคะ ทุกครั้งเมื่อเราประดิษฐ์อะไรก็ตามนะคะ ก็จะมาสู่กระบวนการสุดท้ายโดยการตรวจดูผลงานว่ามีข้อบกพร่องหรือไม่นะคะ แต่ถ้ามีข้อบกพร่องจะได้แก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นโดยทันทีนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของการประเมินผลนะคะ ในส่วนของกระบวนการสุดท้ายนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรคะ วันนี้ครูปูก็สอนจบแล้วนะคะ ในเรื่องของประเภทของงานประดิษฐ์ แล้วก็กระบวนการงานประดิษฐ์นะคะ วันนี้ครูไม่มีการบ้านให้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทำแบบทดสอบนะคะ ในการเก็บคะแนนแต่ละสัปดาห์ นักเรียนไปทำได้แล้วนะ เดี๋ยวจะเยอะนะคะ นักเรียนคะ วันนี้ครูปูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ